เสียงทุกเสียงของเราคนไทย เป็นศรัทธาหนึ่งเดียวของใจ ใจที่รักประชาธิปไตย รวมกันเป็นพลังยิ่งใหญ
แปด กุมภาพันธ์
่
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประชาชนคนไทยมีภารกิจสำคัญสองเรื่อง คือไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อส่งเสียงของประชาชนเข้าสภา และออกเสียงประชามติ เพื่อร่วมกันตัดสินอนาคตของรัฐธรรมนูญใหม่ อย่าลืม วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา พร้อมกันที่คูหาใช้สิทธิ์ใช้เสียง เพื่ออนาคตประเทศไทย เลือกตั้งสสและประชามติ หน้าที่ประชาชน
เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา